พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ากาเลนะธรรมวัสนัง หาเวลาฟังธรรมขูดเกาสนิมให้ ในจิตใจเฮาหมองเศร้าย้อนว่าเฮาบ่สลาดบ่อาจสุขอยู่ล้วนสนิมห่มห่อใจ ขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวไร่ชาวนาพ่อค้าขาบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ มื้อนี้กระผมชุมพรนามบุดดีครับจากร้านชุมพรแทรกเตอร์บ้านหินลาดตำบลท่าสองคอนอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขายรถตามสภาพหากินตามกระเยิ่มครับมื้อนี้ผมก็มานำเสนอรถไถ ยันมานะครับเป็นรุ่นน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับราคา ย่อมเยานะครับสามสิบห้าแรงมาครับรุ่น อี เอฟ สามห้าสอง ที นะครับ อุปกรณ์มีอยู่สองชิ้นนะครับเป็นดันหน้ากับผานพวน ผานตรงรุ่น นะครับมากับ เป็นผานมากับโตเลยนะครับ ตรงรุ่น ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เก็บรั่วซึม นะครับเก็บรั่วซึมให้พร้อมใช้นะครับพี่น้อง นะครับคันนี้พร้อมใช้สีเดิม สีเดิมทั้งคันราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะครับคันนี้เอกสารเพิ่นบ่ได้เมียนไว้เด้ครับบ่เห็นเล่มเด้ครับ ไม่เห็นเล่มครับพี่น้อง นะครับเปลี่ยนเบาะให้ไหมแล้วก็ เปลี่ยนหลังคาให้ไหม นะครับ ยางพอใช้นะครับยางหน้านี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่ายางหลังก็ยังดอกเยอะ ไม่มีรอยแตกรอยฉีก ประมาณ ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็คน้ำมันไฮดรอลิกให้พร้อมแล้วพร้อมใช้ นะครับเก็บรั่วซึมให้หมดแล้ว นะครับ เติมให้แล้วนะครับ พอดีอันนี้เปลี่ยน มาที่แรกกับสิ้นล้อขวาหัวนะครับเลยเปลี่ยนให้แล้ว อันนี้ขอบล้อม เป็นท่าสีไว้นะครับ แต่ไม่ผุนะครับเป็นท่าสี ท่าสีหลายรอบนะครับ รถเดิมรถเดิม เลขใหม่ไม่ขึ้น โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเกียร์ดีครับ เครื่องเกียร์ดีไม่ไอไม่ดันนะครับเครื่อง สีเดิมนะครับพี่น้อง ไฟ ไฟทางนี้แตกจังหน่อยนะครับแต่ยังติดนะครับไฟใช้ได้นะครับ อ่ะมิวสิกลองมาดู ใบมีดยังเหลือเยอะนะครับ ระบบไฮดรอลิกเร็วนะครับ ใช้ดีนะครับ แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเด้อพี่น้องครับราคาย่อมเยา ใช้ได้ทุกเกียร์นะครับเช็คให้พร้อมแล้วนะครับ เกียร์โอ้ เกียร์ให้เกียร์ มันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ มันอยู่โฟวินติเลยนะ นี่สิ <coughs> นี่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 ลูกนี่นี่ เออ เอาลงนี่ลูกยันมาเอาลง แต่ตรง โอ้ยหมากระไร เอาบอแมนบอแมน โฟวินยังไม่เช็คนะครับ โฟวินยังใช้งานยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิเช็คให้ครับ เปลี่ยนไทยเครื่องเดยหมูให้นะครับ เร็วๆยังไม่ทำงานนะครับตอนนี้เดี๋ยว จัดการให้ทำงานได้ปกตินะครับ พี่น้องสนใจโทรมาหากันนะครับศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ หลายเกียร์นะครับ มันคล่องคล่องตัวนะครับ มีหอนนิดนึง ก็ตามอายุตามใช้งานนะครับตามอายุการใช้งาน ของยันมา ทดลองเบื้องหลายเกียร์นะครับ เหลือปรับ เหลือปรับแต่งได้โฟวินนะครับ เดี๋ยวเช็คโฟวินให้ เอาหอมของห้อง ดูเหลียง หางไม่กระตุกนะครับ ทางไทยบ่แตกบ่หัวนะครับ เดี๋ยวเช็คโฟวินให้นะครับ พี่น้องสนใจก็โทรมาครับศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ น้ำปกตินะครับ เครื่องสวยครับ เครื่องดี หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ เดี๋ยวเช็คเบิ้งโฟวินนะครับ เออว่าปลอกมันหลุดบ่หรือว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยว ปรับปรุงแก้ไขให้นะครับ พี่น้องสนใจโทรมาหากันครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตาม สุขุสุขคนนะครับเด้ออยากได้รถ ราคาเป็นกันเองไปใส่ นะครับโทรมาหากันครับ ขอบพระคุณมากๆครับผม